ก็ลองเขียนไปนะครับ ส่งไปแล้วเราจะส่งยามานะครับ ตามที่อยู่ที่ท่านแนบไปนะครับ หรือว่าท่านจะโทรศัพท์คุยก็ได้ครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 081 179 3913 ครับ เพราะอะไรครับ เพราะสมุนไพรแต่ละชนิดนะครับ ไม่มีสารพิษเจือปนครับ เป็นรากไม้ธรรมดาครับ เป็นสมุนไพรธรรมชาติ มีคุณค่าสำหรับท่านนะครับ
ปลาแห้งพี่น้อง
เจ็บไข้ได้ป่วยไปพี่น้องอย่าเพิ่งท้อแท้ใจ อย่าปล่อยทิ้งไว้เป็นประมาณครับ ว่าสมุนไพรไทยเรานี่นะครับช่วยท่านได้นะครับ ช่วยท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ สัญจรผ่านไปมาไม่ว่าจะเป็นที่บ้านของท่าน
สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยว มื้อนี้ก็พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสค่ะ ไปเบิ่งของขายกันค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นไข่เวียด หน่วยละ 10 บาท กล้วยก็มี เขียดน้อยพี่น้อง หม่องนี้หม่องขายพืชผลการเกษตรค่ะ ของหลายขายคือเก่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันจ้ะ ปลาโรดจักจั่น เขียดน้อย อันนี้หม่องขายพวกขนมข้าวต้ม แมง กล่องจักบาทนี่ยาย โอ้ กล่องละ 50 บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งของขายกันพี่น้อง
ทอนบ่มี บ่มีเลย
เผิ้งป่า อันจักบาทนั่นน่ะ
แผ่นละ 100 แต่ลดให้ 80 เอาอยู่บ่จ้า
โอ้ แผ่นละ 100
แม่จ้ะ กลับบ้านแล้ว
หอย จักจั่น ขายจังใดนะพี่
ขีดละ 70 บาท
อ๋อ ขีดละ 70
80 บาทจ้า
100 ตัวละ 80
โลละ 30 บาทนะแม่ พี่สิไปสั่งแมงแคงเหนือมา
ผักหวาน เห็ดบด
มันงาม 2 โลเนาะ
แมงดาพี่น้อง
แมงแคงเหนือมันตัวน้อยดิ แมงแคง
แมงแคง ขายจังได๋นี่นะพี่
กล่องละ 100 จ้ะ
โอ้ กล่องละ 100
แมงแคงบ้านเฮาได้
กุ้งเต้นพี่น้อง แมงกิโล งาม ขายจังได๋นะพี่
อัน 65 โตต่อ 50 บาทจ้ะ
โอ้ 65 โตต่อ 50 บาท ตัวใหญ่ๆ ยังเป็นอยู่เลยเนาะ
รับเป็นคู่
พริกปลากดพี่น้อง เขียดน้อย ถุงละ 50 บาท ปูจามก็มี จามละ 20 บาทพี่น้อง ผักหวานเห็ดบด กล่องละ 50 งามๆ ใหญ่ๆ เลยค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นพวกปลาเสื่อมแมง หนูหวาย จีหล่อแมงแคงกล่องละ 100 ปลาโลด จานละ 100 นี่พี่น้อง ปลาโลด
ปลาโลด ปลาโลดจ้า 100 เดียว 100 เดียวจ้า
เอามาซื้อขายนี่แหละ เขาเจ้าขายนี่ไม่ใหม่เลยขายเลย
ผักหวานสวยๆ จ้า พร้อมเห็ดบด 50 บาทจ้า อาจารย์แม่ถึงมา 50 ก็มี หวานก็มีเด้อ เกี่ยวก็เลยได้แม่
หนูหวายจักจั่น
10 บาท 50 บาท
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง ปลาแห้ง ปลาแก้วแห้ง 30 บาท
20 บาทค่ะ แม่มันไข่ ตัวไข่ตัวบ่ไข่เนี่ยลูก เออ อ้าย นั่นเลย เอาเพียง
ปลาน้ำโขงพี่น้อง
10 บาทเด้อครับเด้อ ปลาไนเด้อ
เห็ดบด จานละ 50 บาทพี่น้อง
เออ ครับ
หลายๆ
เนี่ย ของเจ้าอยู่นะครับโลด เออ ของเจ้าที่อยู่ได้ครับโลด อ้างเจ้า
หอยเชอรี่แกะแล้วนี่พี่น้อง จานจักบาทนะพี่ อ๋อ จานละ 50 ค่ะ
นครก็มี เออ นครก็มี งานเนี่ย งานอะไร
หนังงัวแห้งก็มีพี่น้อง เขียดน้อย บรรยากาศตอนเช้าค่ะ
คนเอาล่ะ เออ เพราะว่ามีงานอยู่บ้าน ทอดคือเก่าของกันเลย
เห็ดบดซอยเด้อพี่น้อง
ท่านอยากจะได้อะไรเอาไว้ใช้ในบ้านในเรือน เอาไว้ใช้ในครัวเรือน
น่าจะจัดละ 50
แมงหยังนี่พี่
แมงจีนูน
โอ้ อันกล่องจักบาท
50
อ๋อ แมงจีนูนใหญ่กล่องละ 50 แมงจักจั่นก็กล่องละ 50 ผักหวาน เขียดแห้งก็กล่องละ 50 นี่พี่น้อง ปลาแก้ว ผักหวาน เห็ดบดพี่น้อง
เพิ่นเอาหยังนอนถามเพิ่น
หอมแดง ปลาแก้วแห้งพี่น้อง ร้าน ถุงละ 30 กับ 50
นี่ออกอยู่โรงเรียน นี่อยู่โรงเรียน อยู่โรงเรียน
จานละ 50 บาทพี่น้อง ผัก คำก็มีขายค่ะ คำ ร้านนี้ขายตำบักหุ่งปิ้งไก่พี่น้อง มีขายอยู่ในตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมอะค่ะ ย่างใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลย
9 บาทครับ
มันเผาอันละ 20 บาท
มีดคั่ว มีดคั่วปลาอยู่บ้านนะครับ รับมีดดี รับผ้าดี รับกรรไกร มีดก็มารับกันฟรีนะครับ บริการรับไปฟรีนะครับ รับดีรับง่าย
ปลายอนี่พี่น้อง จานละ 100
สบายครับ ประหยัดเวลา มีดพร้า มีดสา มีดสานครับ มีดสแตนเลส มีดคั่ว มีดคั่วปลา
ไม้กวาดก็มีขายค่ะ
เบอร์เพียงท้ายนั่นน่ะ ท้ายเบอร์โทรศัพท์เจ้า 95
ร้านนี้ขายปลาพี่น้อง ปลากด โลจักบาทอะพี่ปลากด โอ้ 170 ยังเป็นอยู่เลยเนาะ ปลากด ไข่ปลา
แห้งหลายกว่าเก่า
ลบแล้วก็ยังอยู่
ปลาเพาะปลาไนพี่น้องร้านนี้
กว่าเก่าอีก บ่แม่นยังเก่าเด้
1,200
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง ตลาดนัดจะมีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสค่ะ มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้จ้า มื้อนี้
อ้าว คนเราขวดอันนั้นขวดอันน้ำดื่มเรา
ข้าวจี่ลาว อันละ 20 บาท
ครับ ต้นไหนครับ
เขียด ถุงจักบาทอะพี่เขียด ถุงจักบาท โอ้ ถุงใหญ่ถุงละ 100 ถุงน้อย 50 บาท กุ้งเต้นกล่องละ 20 บาท ผักหวาน ตัวจักจั่น
ได้เสียง
ถุงจักบาทอะพี่ โอ้ ถุงละ 100 อันนี้กล่องจักบาทเนี่ย โอ้ย กล่องละ 50 ลูกอ่อน กล่องละ 50 บาท ลูกกบงาม
โอ้ เอาออกกัน
ร้านนี้ขายกบพี่น้อง เฮ็ดให้เรียบร้อยเลย แต่ละ 100
มา ขอ 100
ปลาค่อ โลจักบาทพี่ปลาค่อ โอ้ โลละ 100 ยังเป็นอยู่เลยปลาค่อโลละ 100 ค่ะ ปลาค่อ ปลาดุก ปลาย้อนนี่พี่น้อง ร้านนี้ เขียดน้อย ถุงละ 50 บาทพี่น้อง ติบข้าวกะต่า ติบข้าวใหญ่ อันน้อยก็มี ข้าวจี่ลาว หม่ำ อันละ 20 บาท
100 แม่ 100 ใหม่ๆ เลยได้ มีเกลือ เกลือหอมๆ อ่ะ
หนังงัว 50 บาท ปลาแก้วก็มีขายค่ะ ถุงใหญ่ 100 ถุงน้อย 30 50 พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม หวานกับเห็ดพี่น้อง กล่องละ 50 บาท ไข่มดแดง กล่องละ 50 กล่องละ 20 พี่น้องร้านนี้
500 ค่ะ
ตะกร้างามๆ พี่น้อง กาติบข้าวค่ะร้าน
ขายขาดทุนแล้ววะ